Welcome to klong tawee Watthana School, Thawi Watthana District, Bangkok. Welcome to English Subject with Teacher rampai สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อ There is There are ค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนรู้และเข้าใจในหลักการใช้ There is There are 2. นักเรียนสามารถเลือกใช้คำศัพท์และสร้างประโยค There is There are ได้อย่างถูกต้อง สรุปการใช้ There is There are เราจะใช้ There is There are ในความหมายว่า มีอะไรอยู่ตรงไหน มาดูโครงสร้างประโยคกันค่ะ โครงสร้างประโยคประกอบด้วย there ตามด้วย is หรือ are ตามด้วยประธานก็คือ subject และก็ตามด้วยสถานที่ค่ะ เรามาทบทวนการแต่งประโยคกันนะคะ ถ้าคุณครูอยากจะแต่งประโยคว่ามีแมวอยู่ใต้โต๊ะหนึ่งตัว คุณครูก็จะแต่งประโยคได้ดังนี้ค่ะ There is a cat under the table. คุณครูอยากจะแต่งประโยคว่ามีน้ำตาลจำนวนหนึ่งอยู่บนโต๊ะนะคะ คุณครูก็จะแต่งประโยคได้ดังนี้นะคะ There is some sugar on the table. เราใช้ some นำหน้า sugar เพราะว่าต้องการบอกปริมาณของคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ประโยคต่อไปคุณครูอยากจะแต่งประโยคว่ามีนกสองตัว อยู่บนโต๊ะนะคะ นกสองตัวเป็นคำนามพหูพจน์เพราะมีมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ ก็จะแต่งประโยคได้ดังนี้ There are two birds on the table. เรามาดูประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธกันนะคะ There is there are พูดสั้นๆได้ว่า there's และก็ there นะคะ เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธเราจะนำ not อ่านว่า not มาตามหลังคำว่า there is there are ก็จะเป็นประโยคว่า there is not there are not เราสามารถพูดสั้นๆได้ว่า there isn't กับ there aren't ค่ะ ประโยคปฏิเสธ There aren't, there isn't ตามด้วยปริมาณและคำนามนับได้ แปลว่าไม่ได้มีสิ่งใดอยู่ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ There isn't a cat under the table. ไม่มีแมวสักตัวเลยอยู่ใต้โต๊ะค่ะ There isn't an apple on the table. ไม่มีแอปเปิลสักผลอยู่บนโต๊ะ เพราะว่าแอปเปิลอยู่ใต้โต๊ะนะคะ There aren't three birds on the table. ไม่มีนก3ตัวอยู่บนโต๊ะ เพราะว่านกอยู่ที่ไหนคะนักเรียน นกอยู่ใต้โต๊ะนั่นเอง มาดูโครงสร้างต่อไปนะคะ There isn't ตามด้วย any ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ แปลว่าไม่ได้มีสิ่งนั้นอยู่เลย ตัวอย่างเช่น There isn't any cat food in my house. บ้านของฉันไม่มีอาหารแมวอยู่เลย ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ There aren't any ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ แปลว่าไม่ได้มีสิ่งนั้นอยู่เลย ตัวอย่างเช่น บ้านของฉันไม่มีแมวอยู่เลยสักตัวเดียว There aren't any cats in my house. ประโยคคำถาม โครงสร้างที่ 1 Is there ตามด้วย a หรือ an ตามด้วยคำนามนับได้เอกพจน์ โครงสร้างที่ 2 Is there ตามด้วย any ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ คำตอบตอบ yes there is, no there isn't โครงสร้างที่ 3 Are there ตามด้วย any ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ คำตอบ Yes there are. No there aren't. ประโยคคำถาม โครงสร้างที่ 1 Is there a an ตามด้วยคำนามนับได้ และ Is there any ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Is there a cat under the table? มีแมวอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหม ตอบว่ายังไงดีคะ No, there isn't. ไม่ใช่เพราะแมวอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ ประโยคต่อไปค่ะ Is there any sugar on the table? มีน้ำตาลอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ ช่วยกันตอบค่ะ ตอบว่ายังไงดีคะ มีหรือไม่มี Yes, there is แปลว่ามีนะคะ โครงสร้างต่อไปค่ะ Are there ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ ดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Are there any cats on the table? มีแมวหลายตัวเลย อยู่บนโต๊ะใช่ไหม ตอบว่ายังไงคะนักเรียน อยู่บนโต๊ะหรือใต้โต๊ะ No, there aren't. ตอบว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแมวอยู่ใต้โต๊ะนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ Are there any birds on the table? มีนกหลายตัวอยู่บนโต๊ะใช่ไหม ใช่ไหมคะนักเรียน เฉลยค่ะ Yes, there are. Exercise ให้นักเรียนทำใบงานเติมคำ there is, there are, there isn't, there aren't ในประโยคให้ถูกต้อง และก็ตอบคำถามที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ Example มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันนะคะ คุณครูก็จะมีรูปภาพและประโยคไปให้แบบนี้นะคะ Is there any juice in the fridge? แปลว่ามีน้ำผลไม้ในตู้เย็นไหม นักเรียนก็มองดูที่ตู้เย็นนะคะ นักเรียนเห็นน้ำผลไม้ไหมคะ ถ้าไม่มีนักเรียนจะตอบว่ายังไงคะ เฉลยค่ะ No, there isn't. พอจะทำได้ไหมคะนักเรียน Thank you for learning. ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ